ภัตตาหารเช้า แด่พระเถรานุเถระไม่มีการขอรับบิณฑบาต เพราะฉะนั้นก็แจ้งให้กับคณะศรัทธา
สวัสดีครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ
ญาติธรรมที่ยังอยู่ภายในบริเวณงานทราบ
วันนี้ มาไม่ทันครับ มาดูตอนเผาเสร็จแล้วก็แล้วกัน
ผู้ขานเอาไป อ่าน
เจ็บตกครับ เจ็บตก
หมายรับสั่ง มาให้ท่านอาจารย์ต้อมด้วย ใบฉบับจริงเพื่อจะได้เข้ากรอบเอาไว้ ไม่ทราบว่าเก็บไว้หรือเปล่า ให้นำมาเก็บเอาไว้ด้วย และกล่องเพลิงพระราชทานนี้ก็เก็บเป็นอนุสรณ์เอาไว้ ซึ่งองค์ท่านนั้นตลอดถึงศิษยานุศิษย์ ตรงสถานที่กำลังประชุมเพลิงองค์หลวงปู่ก็มีคนถาม เข้ามาหลายๆท่าน ซึ่งคณะสงฆ์วัดป่าวิเวกพร้อมด้วยครูบาอาจารย์มีองค์หลวงปู่บุญมา ท่านก็จะทำสถานที่ตรงนี้ให้เป็นมณฑป เหมือนองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนหลวงปู่จามมหาปุญโญ ตลอดถึงครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ เพื่อเป็นอนุสรณ์ สักการะกราบไหว้เหมือนสี่สังเวชนียสถาน เพื่อจะได้ประกาศพระพุทธศาสนาในวันข้างหน้า ให้มีความมั่นคงยั่งยืนเป็นที่กราบสักการะของเหล่าศิษยานุศิษย์ เหมือนสี่สังเวย อันนี้ก็เรียนให้คุณโยมได้ทราบผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญ ในการสร้างมณฑป กับการสร้างศาลาการประเรียนขององค์หลวงปู่ ก็เจริญพรแจ้งความจำนงเอาไว้ที่ผู้รักษาการเจ้าอาวาส ท่านก็จะได้สานต่อโครงการขององค์หลวงปู่เราที่ตั้งอยู่ ที่ จิตคาทานข้างเมรุ ที่ล้อมผ้าสแลนสีดำ ที่มีป้ายขององค์หลวงปู่ติดเอาไว้ นั่นก็จะได้ร่วมกันสร้างศาลาการประเรียนให้เสร็จสิ้น และบัดนี้ก็คงจะยุติการใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากว่าจะมีประกาศอะไร ช่วยงานตรงไหนครูบาอาจารย์ก็จะใช้เสียงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ห้ามตกใจ ถ้าเห็นมันพุระเบิดขึ้นมาโยมจะตกใจอ้าวทำไมถึงระเบิด เอาเป็นว่าปล่อยเป็นตามธรรมชาติเหมือนองค์หลวงปู่แบน วัดดอยธรรมเจดีย์ จะไม่มีการขึ้นไป บริเวณที่ประชุมเพลิงหรือเผาขององค์หลวงปู่ในครั้งนั้น ปล่อยให้ ลุกไหม้เผา แบบเป็นธรรมชาติบ้านๆห้ามไปแตะไปเขี่ยอะไรทั้งสิ้น อันนี้ก็คือครูบาอาจารย์ท่านกำหนดเอาไว้เหมือนองค์หลวงปู่แบน ซึ่งท่านก็ได้คุยกับองค์หลวงปู่มาว่าให้ปฏิบัติอย่างนี้
โอ้ <laughs> โดนจนได้ ดูบรรยากาศแวดรอบนะครับ งาน เผาสรีระสังขารของหลวงปู่ ปัญญา สมภารปัญญาวโร วัดวิเวกพัฒนาราม ทุกส่วนภาคส่วนญาติโยมครับ เก็บตกครับ เยอะเลย กองสังขารมันไม่เที่ยง เหลือไว้แต่เพียง
โอ้พุ่งว่าไก่เดือดหรอก
ไม่ยังครับ
ว่ามัน ปูนห้อนนะ
อ๋อเพราะ
ไม่พุ่งมา
อ๋อมันไม่นั่นไม่ดีด
ครับ
ไม่ดีด
ปูนพื้นมันห้อน
ครับ
เทไปหรอกเท 30
นี่บ่ ที่อันนี้คนมาบ่
ฮะ
ที่มันเพิ่มมาเนี่ยบ่
เออไม่ได้ไม่บ่ได้
ครับ
โอ้
เพิ่นไม่เพิ่นเอาไม้หยังเฮ็ดนี่ฮะ
ไม่ดูเอ้ไม่พยุงครับ
พยุงนี่เนาะอ๋อ
ไม่พยุงหมดเลย
อ๋อผมนึกว่าไม้จันหอม
บ่
หายากเนาะ
โอ้ย ไม่พยุงจากอำเภอสังคมนั่น
อ๋อ
หีบเพิ่นกับวัดพระเล่าเฮ็ดมาไม่
นี่แต่ บ่
หีบแต่ว่าหีบไปบ่ดู ไม่พยุงหมดไม่ยุงหมด
ครับไม่ยุ่งหมดเอาไม่ยุ่งครับขอบคุณครับ ฝากช่องพ่อสมชายคุณศรีด้วยนะครับ <laughs> YouTube
ไปทูบบ่
ครับ YouTube ครับ
โอ้ ยูทูบบ่
พ่อสมชายคุณศรี
โอ้
กับพ่อสมชายคุณศรีสอง
เจ้า
อันนี้ช่องสองครับนี่
เจ้าบ่
ครับ ผมมาเอาอยู่นี่
มาจะเบื่อละ
7 มื้อนี่แหละครับ
โอ้กลับมาบ่ดิ
กลับอยู่ครับแต่ว่าดึก
เออผมบ่ถ่าเก็บเพิ่นตี 5ไปเก็บอัฐิ
อ๋อก็เก็บตลอด
ตี 5เด้
เออนี่น
เจ้าจะได้เจ้าก็ถ่าย
เออวางสัตว์มันขึ้นนี่ยามไม่ได้กลับอยู่
ถ่ายเก็บของไปจากพิธี
ครับครับไปละ เพราะว่า ผมจะช่วยเก็บอุปกรณ์มันจะเลี้ยวงานมันแล้วก็สิ
มาผู้เดียวบ่
ครับมาผู้เดียวอยู่อำเภอบ้านม่วงผม
โอ้บ้านม่วงเขาก็ดิ
แม่น
บ่ไกลสัตว์แล้วไป
เออครับ
ข้ามแม่น้ำสงครามไป
หนองบัวน้อย ผมบ้านผมอยู่บ้านคำอ้อดอนแดง
บ่
ครับ
โอ้บ้านสจสิงโตนี่บ่
บ่สิงโจดงเหนือพุ่นเด้
บ้านดงเหนือตำบลดงเหนือตัวบ่
เออตำบลดงเหนือนี่แหละบ้าน
ผมนี่แหละ
เออบ้านนั่นนั่นนะบ้านนั่น
เขาบอก
อันบ้านสจชยันเก่า
ชยันเก่าเออ
ครับกับอันพจนาถทุกประเด็น
เออคุณจัก
พจนาถ
สิงโต
อ้ายเสียงไหนอ้ายเสียงไหน
ผมทนายวินัยอยู่นี่
อ๋อทนาย
จอยพระเจริญนี่แหละ
สจพันเจริญบ่อ๋อ
บ้านเกิดผมอยู่นี่บ้านเกิดบ้านปู่นี่แหละ
ปัจจุบันนั้นบ่นี่สจนี่
สมัยที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
อดีต
ครับ <laughs> สมมุติ
ทนายวินัยตีบุตรเขาจังหวัด
อ๋อ
เก็บทุกคนก่อนได้บุญ
ครับจะอยู่ฮอดพุ่นแล้วครับ เพราะว่าช่องยูทูบผมเอางานหลวงปู่อย่างเดียวช่วงนี้
<laughs>
สวัสดีครับ งานเผาสรีระสังขารหลวงปู่สมภาร ปัญญวโร วัดวิเวกพัฒนาราม บ้านเอือด ตำบลพรเจริญ อำเภอพรเจริญ บึงกาฬนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดติดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องพ่อสมชายคนสีสองด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ